สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้คุณนุ่นก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะคะของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนคละนั่นเองเนาะซึ่งคุณครูได้ให้การบ้านหนูไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอธิบายแล้วก็ทำให้ดูนะคะ สอง ข้อ ดังนั้นอีก สอง ข้อนะคะ ขอให้นักเรียนก็ลองทำเองนะคะ หรือถ้าใครทำเรียบร้อยหมดแล้ว สี่ ข้อก็ลองดูว่าที่ทำมานั้นถูกต้องไหมเนาะ ถ้าใครอาจจะทำไม่ถูกต้องนะคะ รบกวนแก้ไขนะ โอเค มาดูที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบ จำนวนคละนะคะ ก็คือ สี่ เศษสองส่วนสาม กับ สิบเอ็ด ส่วนสอง อ่า อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ ตรงนี้ การจะเปรียบเทียบตัวเศษส่วนนะคะ อย่างแรกเลยเนาะ ตัวเศษส่วนจะต้องเป็นรูปแบบเดียวกัน เช่น ออยู่ในรูปของเศษส่วนแท้เหมือนกัน หรือเศษเกินเหมือนกัน หรือจำนวนคละเหมือนกันนะคะ แต่ในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เนาะ มันคือจำนวนคละ แต่ตรงนี้มันคือเศษเกิน ดังนั้นนะตอนนี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ ดังนั้นทำยังไงดี คุณครูแนะนำเนาะ ให้เราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ มันจะพิจารณาได้ง่ายกว่า อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าง่ายกว่าอย่างไรนะคะ อ่ะ ขั้นแรกเนาะ คุณครูนะคะจะพิจารณาอะไรบ้าง อ่ะ ตัวแรกเลย คือตัวนี้ค่ะ คุณครูจะพิจารณาตัวนี้ สี่ นะคะ เศษสองส่วนสาม ขออภัยสำหรับลายมือนะคะ อ่า อีกตัวหนึ่งล่ะ พิจารณากับใครคะ นี่ค่ะ พิจารณาตัวนี้เลย เศษสิบเอ็ดส่วนสอง ทีนี้คุณนุ่นบอกแล้วว่ามันต้องเป็นรูปแบบเดียวกันถูกไหม ตอนนี้ สิบเอ็ดส่วนสอง ของหนูมันเป็นเศษเกิน ดังนั้นเอามาพิจารณามันจะมันจะยาก เราจะทำให้ตัวนี้ค่ะ มันกลายเป็นจำนวนคละ ไม่รู้ว่าลืมหรือยังเนาะ การทำเป็นจำนวนคละทำยังไง ทำยังไงคะ ค่ะ ตอนนี้เนาะ เศษสิบเอ็ดส่วนสองของเราเนี่ย มันเป็นเศษเกิน ดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ วิธีการเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ <laughs> จำได้ไหม อ่า เราใช้วิธีการตั้งหารนะคะ อ่า สิบเอ็ด แล้วหารด้วยสองหารยาวเนาะ โอเค สองหารสิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่ลูก อ่ะ สองคูณด้วยสิบเอ็ดมีไหม ไม่มี มีแต่สองคูณห้าแล้วได้ สิบถูกไหมคะ ลบกันเหลือหนึ่ง โอเค วิธีการใส่จำนวนคละนะคะ เราจะเริ่มจากไหน เริ่มจากตัวบนก่อน ข้างบนของเราจะเป็นจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้านะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไล่มาหาเศษที่เหลือ มันจะคือเศษข้างบนค่ะ แล้วส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยตัวหารไม่รู้ว่าลืมกันหรือยังเนาะ มองออกนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เศษ สิบเอ็ด ส่วนสอง ของเราเนี่ย เราเปลี่ยนจากเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละได้ว่า ห้า เศษ หนึ่ง ส่วนสอง เอาละทีนี้ง่ายขึ้นแล้วลูก วิธีการเปรียบเทียบนะคะจำนวนคละขั้นตอนแรกให้นักเรียนดูตรงไหน ดูตัวเลขข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะ ง่ายๆเลยค่ะลูก อ่า ดูนะ ตัวเลขข้างหน้าค่ะจำนวนนับธรรมดาเลยค่ะ สี่กับห้า เปรียบเทียบได้ไหม เปรียบเทียบได้อยู่แล้วลูก เพราะมันต่างกันนะ จะเห็นเลยว่า สี่กับห้า ใครน้อยกว่า สี่ ถูกไหมคะ อ่า เมื่อเรา เมื่อเราเปรียบเทียบใคร เปรียบเทียบ อ่า เปรียบเทียบ ขอเปลี่ยนปากกานิดนึง เปรียบเทียบ สี่ เศษสอง ส่วนสาม นะคะ กลับ อ้าว ขอโทษทีค่ะ กลับใคร อ่า กลับใครกับคูณห้านะคะ กับคูณตรงนี้ค่ะ คูณห้า อ่า คูณห้า เศษหนึ่งส่วนสอง ขออภัยใน อ่า ลายมือนิดนึงนะคะ พอดีว่าคุณนุ่นใช้คอมพิวเตอร์เขียนเนาะ อ่ะ เอาใหม่ กับคูณห้า เศษหนึ่งส่วนสอง อ้อ ย้ำอีกนิดนึงนะคะ นักเรียนเวลาที่เราขีดเศษส่วนนะคะ ขีดเส้นตรงนี้รบกวนใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อการทำงานที่เรียบร้อยเนาะ บรรทัดขีดนิดนึง ไม่ใช้มือขีดเหมือนคุณนุ่นนะ นะคะ โอเค เราเปรียบเทียบได้แล้วเนาะ ว่าระหว่าง สี่ กับ ห้า แน่นอนว่า สี่ มันน้อยกว่า ถูกไหมคะ โอเค ดังนั้น ดังนั้น ดังนั้นทำไมล่ะลูก คำตอบได้ยัง ได้แล้วค่ะ ดังนั้น สี่ เศษสอง ส่วนสาม มันทำไมคะมันทำไม มันน้อยกว่าค่ะ น้อยกว่าต้องหารปากแหลมมาถูกไหมคะ น้อยกว่าอะไร เราจะไม่เขียนตัวนี้นะ เพราะมันเป็นตัวที่เราแปลงร่างมา เราจะเขียนตัวไหน ตัวโจทย์ค่ะ น้อยกว่า สิบเอ็ด ส่วนสอง นั่นเอง เนอะ เอางงไหม ไม่งงนะ มาจากตรงนี้นะคะ อ่า ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าน้อยกว่า เพราะอะไรคะเพราะตัวนี้เลยค่ะ เพราะจำนวนนับที่มันอยู่ข้างหน้าเศษนั่นเอง เศษส่วนนั่นเองเนาะ สี่น้อยกว่าห้า ดังนั้นจบเลย ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเศษส่วนต่อเลยนะคะ ดังนั้นตอบได้ยัง ได้แล้วค่ะ เวลาตอบขอให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ สี่ อ่ะ ครูพยายามแล้วลูก สี่เศษสอง ส่วนสามนะคะ อ่ะ อืมเขียนนิดนึงเนาะ อ๋อ ขอโทษสำหรับลายมือนะคะ อ่ะ น้อย ห้ามเขียนเละเหมือนคุณครูนะ อ่ะน้อย น้อยกว่านะคะ น้อยกว่าใคร น้อยกว่า สิบเอ็ด ส่วน อ่า สองค่ะ โอเค นี่คือข้อแรกนะคะ อ่า เราใช้สมบัติของการเปรียบเทียบเลยเอาแค่ตัวจำนวนนับมาเปรียบเทียบกันแค่นั้นเองนะ น่าจะเข้าใจนะคะ อ่ะ อีกข้อหนึ่ง แล้วถ้ากรณีนี้ล่ะ มาดูข้อสองค่ะ อ่ะ ขอโทษทีค่ะ อ่ะ กรณีนี้ ให้เป็นจำนวนคละมาแล้ว แต่ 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 นักเรียนดู แต่อะไรคะ นี่เลยค่ะ จำนวนนับที่มันอยู่ข้างหน้าค่ะ มันเป็นเลขสอง เมื่อเป็นเลขสองเหมือนกันเปรียบเทียบกันได้ไหม เปรียบเทียบไม่ได้ค่ะ ดังนั้นตรงนี้ยากและทำยังไงดี เมื่อตัวหน้าเปรียบเทียบไม่ได้ นักเรียนต้องเปรียบเทียบตัวไหนต่อ อ่า เปรียบเทียบตัวเศษส่วนแทนค่ะ โอเค อ่ะ คุณเอามาเฉพาะตัวเศษส่วนนะ ตัวแรกคือ สอง ส่วน เจ็ด อ่า สอง ส่วน เจ็ด กับใคร กับ หก ส่วน ยี่สิบเอ็ด เราจะมาเปรียบเทียบตัวนี้กันแทน ทีนี้ อ้าว ทำยังไงดี เศษส่วนนะลูก จะเปรียบเทียบกันได้นะคะ คือส่วนต้องเท่ากัน ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวที่ข้างล่างอะค่ะ มันต้องเท่ากัน จะเปรียบเทียบกันได้ ดังนั้นตอนนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน เปรียบเทียบไม่ได้ ทำยังไงดี หนูก็ต้องเปลี่ยนส่วนมันเท่ากันใช่ไหมลูก บางคนเนี่ยอ๋อและทำยังไงให้ส่วนเท่ากัน แต่ถ้าบางคนโอ้ยจำไม่ได้จริงๆ คิดไม่ออกจริงๆ คุณนุ้ยมีหลายวิธี เอาวิธีแรกเอาง่ายๆเบสิกเลยนะ ไม่รู้เบสิกหรือเปล่าเนอะ อ่ะ อันนี้เป็นการเขียนตาราง อันนี้เป็นวิธีที่คุณนุ่นชอบให้นักเรียนที่ยังไม่แม่นสูตรคูณใช้นะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างช่วยได้เยอะเนอะ อันนี้คือตัวคูณนะ เราจะหา เจ็ด อ่า กับ ยี่สิบเอ็ด เอาไปคูณ หนึ่ง ไปคูณ สอง ไปคูณ สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด อ่ะ นี่แหละ คุณครูเจอแล้ว เจอตรงไหน นี่ไง เจอว่าทั้งสองอันนี้เราต้องเปลี่ยนให้ส่วนกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าใครเห็นแต่ตอนแรกเลย อ๋อ หนูจำได้ค่ะ คุณครูว่า เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นหนูก็เอาอะไรมาคูณเลยลูก หนูก็เอาอะไร นี่เลยค่ะ หนูเอาสามมาคูณเลยก็ได้ ไม่ต้องมาเขียนตารางเหมือนครูนุ่นก็ได้นะคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบนะ เราจะเปลี่ยนแล้ว โอเค คุณครูจะเอา ขอเป็นสีปากกาแป๊บนึง คุณครูจะเอาสาม เพราะอะไร เพราะว่าสามคูณเจ็ดแล้วมันได้ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมคะ อ่า เราจะเอาสามคูณทั้งบนและล่างเลยค่ะ อ่า ส่วนตรงนี้ต้องคูณไหมลูก ไม่ต้องค่ะ ไว้ที่เดิมเลย ผลปรากฏว่าคูณมาเท่าไหร่เอ่ย หก ขอโทษนะคะ สองคูณสามได้ ได้อะไร ได้อะไร ได้หก ส่วนอะไรลูก ส่วนยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดค่ะ แล้วฝั่งนี้อ่ะ อ้าว ทำไมเอ่ย ทำไมคะ มันทำไมกัน มันเท่ากันค่ะ โอเค ดังนั้นข้อนี้ สรุปได้ยัง สรุปได้ไหมคะ สรุปได้เลยเนาะ สรุปได้เลยนะคะ สรุปว่ามันทำไมกัน มันเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นนะคะ อ๋อ ขอโทษที เวลาตอบ คุณนุ่นไม่ได้ให้เอาตรงนี้ตอบนะลูก ให้เอาอะไรตอบคะ ให้เอาโจทย์ตอบนะคะ ดังนั้น อ่ะ ขอโทษทีนะ สอง เศษ สอง ส่วน เจ็ด นะคะ เท่าค่ะ อ่ะ เท่ากับ อ่ะ สอง เศษ ขอโทษหนู สอง เศษ หก ส่วน ยี่สิบเอ็ด อ่ะ บางคนสงสัยครูครับ ผมไม่ได้ทำวิธีกับครู วิธีเดียวกับครูเลย คนละวิธีเลย แต่ว่าคำตอบเหมือนกันได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่าวิชาคณิตนะลูกนะคะ มันมีวิธีการทำหลายวิธีมากเลย แต่ว่าต่อให้หนูทำวิธีแตกต่างกันแค่ไหน แต่คำตอบจะต้องเหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ ถ้าเกิดว่าหนูทำอีกวิธีหนึ่ง วิธีอาจจะหนูอาจจะเปลี่ยนจากจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินก่อนก็ได้ แต่ว่าคำตอบที่ออกมาสุดท้ายแล้วคำตอบมันต้องเท่ากัน อ๋อ คุณนุ่นเขียนผิดขอโทษที อ่า มันต้องทำไมลูก อึ๊บ เอาใหม่ ลงตรงนี้ มันต้องเท่ากันนะคะ วิชาคณิตจะไม่ค่อยมี อ่า วิธีที่ตายตัวเนอะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่าคุณนุ่นก็ได้นะคะ ดังนั้นวิธีต่างกันไม่ผิดลูก แต่ว่าคำตอบออกมาต้องเหมือนของคุณครูนะ โอเค นี่คือสองข้อนะคะ ของวันที่สิบสี่ เหลืออีกสองข้อนะคะ ให้นักเรียนลองทำเองเนอะ ดูซิว่าเออเรายังไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หรือตรงไหนที่เราอาจทำแล้วเราถูกต้องนะ ปรบมือให้ตัวเองเลยเก่งมากๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะลูก หนังสือเรียนนะคะ ช่วยเราได้นะ เออ หรือถ้าไม่เข้าใจจริงๆ โอ้ยงงมากๆเลย แชทมาหาครูนุ่นนะคะ หรือใช้ไลน์ผู้ปกครองถามได้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย เอาขอโทษที บ๊ายบาย